สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีรายงานข่าวว่าเวลานี้รัสเซียและบรรดาชาติสมาชิกในทวีปแอฟริกานั้นกำลังมุ่งหน้าสู่การชำระหนี้ด้วยสกุลเงินท้องถิ่นของแต่ละประเทศ รายงานข่าวดังกล่าวนั้นถูกเปิดเผยของเซอร์เกย์ ลารอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนะครับได้มีการออกมาระบุว่าเวลานี้ฝ่ายต่างๆนั้นกำลังเตรียมเอกสารสำหรับปรับปรุงกลไกของความร่วมมือภายใต้มาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก ถ้อยแถลงของเซอร์เกย์ ลารอฟนั้นมีขึ้นระหว่างแถลงข่าวเกี่ยวกับผลลัพธ์ของการดำเนินการทางการทูตของรัสเซียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาเน้นย้ำนะครับว่ารัสเซียและเหล่าพันธมิตรในทวีปแอฟริกานั้นกำลังทำงานเพื่อลดการซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์และยูโรอย่างค่อยเป็นค่อยไปในการชำระหนี้ด้านการค้าระหว่างกัน อย่างที่รู้ว่าเวลานี้มีแผนประชุม summit ครั้งที่สองกับทวีปแอฟริกาในปีนี้ ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมนั้นจะเกิดขึ้นที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กและรัสเซียกำลังเตรียมการความเคลื่อนไหวต่างๆกำลังมีการเตรียมเอกสารเพื่อกำหนดกลไกของการทำงานร่วมกันระหว่างรัสเซียกับทวีปแอฟริกาในการที่จะสู้กับมาตรการการคว่ำบาตรของทางด้านสหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตก เครื่องมือใหม่สำหรับความร่วมมือทางการค้าและการลงทุนระบบห่วงโซ่อุปทานและการชำระเงินจึงกลายเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญสำหรับรัสเซียแล้วก็ชาติสมาชิกของทวีปแอฟริกา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียยังเน้นย้ำนะครับว่ามันคือการทำธุรกรรมชำระเงินด้วยสกุลเงินแต่ละประเทศกระบวนการนี้อาจจะไม่เร็วนักแต่อยู่ระหว่างการดำเนินการและมันคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆรัสเซียยังคงเดินหน้าดำเนินนโยบายลดการใช้เงินดอลลาร์ในการค้ากับต่างประเทศอย่างต่อเนื่องโดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นรัสเซียกับคู่ค้าบางส่วนในนั้นรวมถึงอินเดียและก็จีนได้มีการยกระดับการใช้สกุลเงินของแต่ละชาติในการชำระหนี้ระหว่างกันในความพยายามปลีกตัวออกห่างจากดอลลาร์ของสหรัฐและเงินยูโรที่ชาติสมาชิกในทวีปยุโรปนั้นเนี่ยใช้เป็นหลักนะครับซึ่งเวลานี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่ารัสเซียหรือว่าจีนรวมถึงอินเดียนั้นเนี่ยครับการทำธุรกรรมก็จะใช้เงินของตัวเองนั้นในการทำธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นเงินรูเบิลเงินรูปีหรือแม้แต่ทางด้านจีนนั้นก็จะใช้เงินหยวนในการทำธุรกรรมนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสำหรับความร่วมมือของรัสเซียกับชาติสมาชิกในทวีปแอฟริกาที่จะเดินหน้าเนี่ยครับในการใช้เงินของแต่ละประเทศชำระการค้าการขายระหว่างกันแทนที่ของดอลลาร์สหรัฐครับ